นี่นะครับ แนวเขตป่าชุมชนครับกรมป่าไม้ ไฟป่าครับ ไฟป่านะทุกคนดู ไฟป่าครับ ยาวเลย ดู เข้ามาดูไฟป่ากันครับ ใครที่ไม่เคยเห็นไฟป่า โอ้โห นี่เขานะครับ เย็นไปหมดเลย ไฟป่าหรือไฟคนครับ โอ้โห ดู ยาว แถว โอ้ ป่าครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย จากจากภูเขา ก็ ก็จะถึง ตีนเขาแล้วนะครับ ตรงนั้นตีนเขา ไฟป่าครับ มาเรื่อยๆยาว นานครับ คืนนี้น่าจะหมดพอดี มาจากบนเขานะครับ มาจากบนเขา ลงมาลงมาก็จะถึงตีนเขาแล้ว นี่ครับ นี่นะครับ แนวเขตป่าชุมชนครับกรมป่าไม้ ไฟป่าครับ ไฟป่าไฟป่า ไฟป่าครับผมนี่ลงมา ถึงสวนถึงไร่แล้วลงมานิดนึงครับ ก็กันไว้ นี่ ลงมาถึงตีนเขาแล้วครับ ทุกคนดูดิ นี่พี่เขากวดกันไฟป่าไว้ครับดูดิ โอ้ วันนี้หมอกควันไฟป่าทั้งวันเลย ไม่ช้าช้าช้าๆครับ ลมมันตีขึ้นเขา ดูดิ ยาว